Soup here. Got a bag full of aromatics and onion and garlic and one bay leaf and some pork ribs. And we're gonna boil it in water and see what happens.
Yeah.
Yep, that's it, right? Put the celery tops in.
No.
That's gonna really make it taste good. And the carrot skins. So peel a couple carrots and the ends of the celery and put that in. That'll flavor it.
Okay.
All right. That good?
สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ข้อยต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิตุ๋นหมูไปจ้ะ ตุ๋นหมูให้แบบว่ามันเปื่อยๆ เนาะจ้ะ ก็สิใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก็สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเองเนาะ ทำน้ำซุปเองเนาะ นี่จ้ะ หม้อน้ำซุปข้อยบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิต้มไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ แล้วก็เฮาก็สิ ในนี้ก็สิมีกระเทียมดอง กระเทียมสด แล้วก็พริกไทย แล้วก็อันนั้นนะจ๊ะ อีหยังเนาะ ซิลานโทรนะจ๊ะ อีหยังเนาะ ภาษาไทย บางทีข้อยก็ลืมนะจ๊ะ ใส่ลงไปนี่ ตำๆ แล้วก็ใส่ถุงมัดไว้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิต้มน้ำซุปแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะจ๊ะ จนกว่าเฮาสิได้ซุปที่เข้มข้นเนาะจ๊ะ แล้วก็เนื้อหมูเฮาก็สิ กระดูกหมู เนื้อหมูเฮาก็สิสุกเปื่อยเนาะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าก๋วยเตี๋ยวข้อยหน้าตาสิเป็นแนวใดเนาะ น้ำซุปเฮาเดือดแล้วจ้ะทุกคน เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ เฮาก็สิใส่น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ใส่หัวไชเท้าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอให้แบบน้ำงวดกว่านี้อีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิใส่แครอทแล้วก็น้ำกระเทียมดอง เพื่อเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็น่ากินนำเนาะจ้ะเนาะ นี่เดือดแล้ว นี่จ้า แครอทแล้วก็น้ำกระเทียมดองที่เฮาเตรียมไว้ที่จะใส่ต่อไปเนาะ อันนี้แครอทเฮาก็ล้างน้ำทำความสะอาด ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเฮาหอมหอมจ้าทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาใส่น้ำกระเทียมดองเนาะ อันนี้น้ำกระเทียมดองจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็สิใส่หัวไชเท้าเนาะ ไผหั่นน้อยหั่นใหญ่ตามสะดวกเลยเด้อจ้าเด้อ หัวไชเท้าเนาะ ใส่ลงไป โอ้ เฮาก็สิเคี่ยวต่ออีกเนาะจ้ะ จนกว่าไอ้หมูเฮาสิเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะทุกคน จ้า สังเกตเบิ่งน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเฮาก็น้ำก็สิใสเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไอ้เฮาตักไอ้ฟองอากาศออกเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาใสแบบนี้จ้ะ หอม หอมน้ำซุปไอ้เตะจมูกเลยทุกคน โอ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวข่อยมื้อนี้เนาะ น้ำซุปก็ใสๆ จ้ะ หมูก็สิเคี่ยวต้มต่ออีกจักหน่อยเนาะจ้ะ จักครึ่งชั่วโมงเนาะ ให้หมูไอ้เปื่อยเนาะจ้ะ น้ำซุปเฮาก็สิได้เข้มข้นกว่านี้เนาะ